พระกริ่งประภามณฑลหรือที่วงการนักสะสม นิยมเรียกกันว่า พระกริ่งรุ่นสร้างเขื่อน ของหลวงพ่อกึ๋น พระครูกัลยาณวิสุทธิ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดดอนยานาวา กรุงเทพมหานคร เป็นหนึ่งในสุดยอดพระกริ่งสายวัดสุทัศน์ ที่มีประวัติการสร้างอันเข้มขลัง และน่าสนใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในแง่ของพุทธศิลป์ และมวลสารศักดิ์สิทธิ์ ประวัติการสร้างและที่มา พระกริ่งรุ่นนี้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อมอบให้แก่ผู้ร่วมบริจาคทุนทรัพย์ในการ สร้างเขื่อนระบายน้ำ และกำแพงรอบวัดดอนในสมัยนั้น ในการจัดสร้างหลวงพ่อกึ๋นได้ ขอประทานอนุญาตและกราบทูลเชิญ สมเด็จพระสังฆราช แพร วัดสุทัศน์ เทพวราม ทรงเป็นประธานในพิธีและจุดเทียนชัย รวมถึงทรงมอบแผ่นยัน และมวลสารสำคัญให้ และยังทรงมอบหมายให้ ท่านเจ้าคุณศรีสน เป็นผู้ช่วยในการออกแบบพิมพ์ทรง และควบคุมกรรมวิธีการหล่อ ตามตำรับวัดสุทัศน์ทุกประการ ทำให้พระกริ่งรุ่นนี้ ถูกจัดเข้าเป็นหนึ่งในตระกูลพระกริ่งสายวัดสุทัศน์ ที่ได้รับความนิยมสูง พุทธลักษณะและเอกลักษณ์ พระกริ่งประภามณฑล มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น และแตกต่างจากพระกริ่งทั่วไปดังนี้ ประภามณฑล ด้านหลังพระเศียรจะมีแผงรัศมีหรือ ประภามณฑลเป็นรูปวงกลมล้อมรอบ ภายในประภามณฑลมักมีลวดลายกนก หรือจุดไข่ปลาประดับ องค์พระเป็นรูปจำลองพระไภสัชชยคุรุพุทธเจ้า ประทับนั่งบนฐานบัวคว่ำบัวหงาย บัวรอบพระพักตร์มีลักษณะอิ่มเอิบ พระเนตรปิดสนิทในบางองค์ หรือหลับพริ้มแสดงถึงความสงบนิ่ง ขนาดเป็นพระขนาดเล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับเลี่ยมห้อยคอ เนื้อโลหะส่วนใหญ่เป็นเนื้อทองผสม กระแสเนื้อจะออกเหลืองอมเขียว หรือเหลืองทองแก่ทองแดง บางองค์ที่มีส่วนผสมของเงินและทองคำ ตามสูตรวัดสุทัศน์จะมีผิวคล้ำเข้มหรือมี พรายเงินคลุมตามซอกองค์พระ พุทธคุณและการพิจารณา เนื่องจากได้รับการอธิษฐานจิต จากทั้งสมเด็จพระสังฆราช แพรท่านเจ้าคุณศรีสน และหลวงพ่อกึ๋น จึงเชื่อกันว่ามีพุทธคุณครอบ จักรวาลโดดเด่นด้าน เมตตามหานิยมและโชคลาภ แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง ทำน้ำมนต์รักษาโรค ตามความเชื่อเรื่องพระไภสัชยคุรุ จุดพิจารณา สำหรับพระกริ่งองค์นี้ แสดงให้เห็นถึง ความเก่าของโลหะแพทนะ ที่มีความเป็นธรรมชาติ มีรอยพรุนของทรายหล่อเม็ดแร่ดินนวล และคราบเบ้าตามซอกแขนและใต้ฐาน สะท้อนถึงอายุที่ผ่านกาลเวลา รอยแต่งตะไบใต้ฐาน จะช่วยในการยืนยันความแท้ได้ดียิ่งขึ้น พระกริ่งองค์นี้ดูมีกระแสเนื้อที่จัดจ้าน และมีความคมชัด ของเส้นสายประภามณฑลเป็นอย่างดี สรุปความสำคัญ พระกริ่งประภามณฑลวัดดอน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จึงไม่ได้เป็นเพียงวัตถุมงคล ของวัดดอนเท่านั้น แต่ถือเป็นหน่อเนื้อเชื้อไข ของพระกริ่งวัดสุทัศน์โดยแท้จริง ด้วยเหตุที่ผู้สร้างผู้ปลุกเสกและมวลสาร ล้วนมาจากตำรับของวัดสุทัศน์ เป็นของดีราคาที่ยังพอเอื้อมถึง เมื่อเทียบกับพระกริ่งรุ่นหลักๆ ของวัดสุทัศน์ครับ สะสมให้มีความสุขสนุกกับการ แขวนบูชาครับ พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง